โอเคตอนนี้ถึงเวลาทำเนื้อกัน อันดับแรกใส่พริกไทยเยอะๆก่อนนะครับ ย่างเนื้อนะครับ กระทะต้องร้อนมาก ให้กระทะนะครับ ร้อนจัดๆเลยให้มีควันขึ้นก่อน ค่อยใส่น้ำมัน จีด้านไขมันก่อน ตรงไหนมีน้ำมันเราจะย่างตรงนั้นนะครับ อันนี้มีน้ำมันนิดนึงนะครับเราก็ต้องย่าง ดูสีเป็นอย่างนี้ครับ โอเค สวยงามแล้ว ตอนนี้ลงแล้วหน้าหนึ่ง ใช้เวลาประมาณสัก2นาทีไฟแรงนะครับ ใช้ไฟแรงจี่เพื่อปิดสีแดงให้เป็นสีเกรียม อย่างนี้น้ำของเนื้อวัวจะไม่ออกจากเนื้อวัวคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนแรกคือเวลาเราจี่แล้วเห็นน้ำมันเริ่มดำแล้วใช่ไหมฮะ เราจะเอาน้ำมันเททิ้ง ตอนนี้ไฟเบาแล้ว ใช้ไฟอ่อนๆนะ ตอนนี้เบาให้เป็นไฟอ่อนนะครับทำให้เนื้อวัวมันสุกเข้าไปข้างในนะครับ วิธีการเช็คเนื้อนะครับ แน่นอนต้องกดใช้นิ้วมากดนะครับ สมมติว่าเป็นนิ่มๆนะครับ กดเข้าไปแสดงว่ายังเป็น raw อยู่ดิบอยู่ หรือสมมติเราเอา temperature อันนึงมาจิ้มเข้าไปก็ได้นะครับ อุณหภูมินะครับ 55 องศา 18 องศา 60 องศา แล้วแต่เราชอบนะครับเนื้อดันเนสนะครับ เกปกตินะฮะเราย่างเนื้อเสร็จแล้วเรารู้สึกว่านี่เป็น medium rare เราชอบแล้วใช่ไหมกระทะยังร้อนอยู่นะ อย่าทิ้งให้กระทะมันนาน เอาออกมานะครับนะฮะมันพักเราประมาณสัก 2-3 นาทีครับ สวยงามครับจูซี่มากเนื้อวัวนี้คุณภาพดีมากเลย เสร็จแล้วนะครับ เป็น ribeye นี่สวยงามครับ ดูดิ สีสัน marbling ต่างๆ แซ่บมันนะครับ เนื้อที่ดีนะครับ ต้องที่แม็คโครนะครับ